ได้แก่ 2483 2493 2503 2513 2523 2533 2543 2553 และ 2563 1 ขวบก็ดูจ้า เอาละจ้ะมาครับสำหรับใครก็ตามที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข3เราย้อนกลับไปถึงปีที่แล้วหน่อยว่าดวงของคุณเป็นอย่างนี้ไหมเหนื่อยเนาะสำหรับเลข3นะครับปีที่แล้วงานเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์หรืองานหลวงงานราษฎร์หมายถึงงานประจำที่ทำหรืองานค้าขายค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่แล้วยังเจองานหลวงก็คืองานประจำงานที่เราทำค้าขายหรืองานอาชีพของเรานั่นแหละส่วนงานราษฎร์หมายถึงราษฎรคืองานที่ต้องช่วยเหลือผู้คนเหนื่อยมากนะแล้วคุณยังรู้สึกท้อหรือว่ารำคาญคนด้วยจิตใจของปีที่แล้วค่อนข้างจะห่อเหี่ยวมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนเข้ามาทำให้เราต้องจัดการเหนื่อยมากๆครับเรื่องงานบอกได้เลยว่าสุดนะสำหรับเลข3นะแต่ถามว่าคุณจัดการได้ไหมคุณจัดการได้แต่เพียงแค่เหนื่อยเหนื่อยแล้วสำเร็จเหนื่อยแล้วผ่านได้มันเหมือนกับเจอปัญหาเจอเรื่องหรือว่าการงานแต่คุณก็ทำจนผ่านจนได้ถูกไหมมันเบื่อหน่ายมันมีความเบื่อของจิตใจแต่ทำได้ไหมหมอเบิ้ลมองแล้วนะคุณเลข3ทั้งหลายทำได้นะน้องๆหนูๆทำได้นะงานที่ทำอยู่นะแต่มันเบื่อไงครับมันเบื่อมันท้อไงมันไม่ชอบไงอะไรนักหนาก็ไม่รู้ประมาณแบบนี้ถูกต้องไหมสำหรับเลข3ถูกต้องไหม ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะล้าค่อนข้างที่จะกังวลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ เป็นอย่างนี้ไหมครับเลข3นะพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเลข3เนี่ยก็จะมีความอดทนมากๆอยู่แล้วแล้วก็ผ่านมาได้วุ่นวายเกินนะเป็นปีแห่งความวุ่นวายเมื่อปี66ถูกไหมแล้วก็มีเรื่องของการต้องจัดการต้องเดินทางเยอะแยะมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเดินทางหรือเดินเท้าถ้าใครไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรืออะไรบ่อยๆก็อาจจะเดินเท้าเยอะหมายถึงว่าต้องเดินไปจิบหยิบนั่นจับนี่เดินไปแผนกนั้นกลับมาแผนกนี้หรือถ้าใครค้าขายก็มือเป็นระวิงหรือว่าถ้าใครทำงานเกี่ยวกับอะไรก็อาจจะโทรศัพท์เยอะมากๆติดต่อคนเยอะจนบอกหูยวุ่นวายไปหมดเป็นแบบนั้นนะวุ่นวายนะอ่ะมาดูครับปีนี้ 2567 นะเราจะแบ่งเป็น4หัวข้อใหญ่ๆนะฮะเรื่องสุขภาพความรักการงานและการเงินโชคลาภนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรปี 2567 นะฮะสำหรับคนที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข3นะครับ เริ่มต้นที่สุขภาพ ถอนหายใจหนึ่งทีแล้วพูดว่าครึ่ง นะครึ่งเดือนครึ่งปีแรกนะครับคุณชงนะชงเรื่องสุขภาพเลยฮะเพราะนั้นสุขภาพในครึ่งปีแรกระมัดระวังให้ดีนะโรคเก่าจะกลับมาโรคเวรโรคกรรมจะเกิดขึ้นกับคุณโรคที่รักษาหายช้าหรือว่าโรคที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันจะกลับมานะระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันนะครับชงรองเลยลองจากเลข1เลข7เลยก็เป็นเลข3เนี่ยเพราะฉะนั้นเลข3ก็จะชงในครึ่งปีแรกนะครับ นะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจนะจะโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายไม่เอาละไม่สนใจละแบบนี้เลยนะจะเหวี่ยงง่ายเอาอย่างนี้ละกันจะเหวี่ยงง่ายหน้าจะออกจะเหวี่ยงง่ายจะด่าง่ายอย่างนี้ละกันนะเลข3ทั้งหลายนะ บอกเลยว่าร่างกายที่จะป่วยเนี่ยมันก็มีแหละแต่ก็อาจจะป่วยไม่มากหรอกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นระมัดระวังในครึ่งปีแรกแต่จิตใจเนี่ยจะโมโหจะฟาดจะเหวี่ยงกับคนรอบข้างคนรอบกายที่ทำให้เราไม่สบายใจนะส่วนครึ่งปีหลังแปลกแฮะ ครึ่งปีหลังกลับมาดีเวอร์เวอร์ดีโหดๆนะดีเวอร์เวอร์ดีโหดๆอย่างนี้เลยนะเพราะเนื่องจากว่าครึ่งปีแรกค่อนข้างจะท้อห่อเหี่ยวพอกลับมาครึ่งปีหลังกลับมีความสุขนะร่างกายแข็งแรงแล้วก็ปลงได้มากขึ้นสบายใจมากขึ้นไม่คิดอะไรมากเหมือนครึ่งปีแรกค่อนข้างที่จะปล่อยวางง่ายและไม่โมโหใครง่ายเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจครึ่งปีแรกไม่ดีครึ่งปีหลังดีครับ ต่อไปนะฮะในเรื่องของความรักนะฮะความรักเนาะในเรื่องของความรักนะครับมันในปี 2566 เนาะใครที่มีคู่ก็บอกได้เลยว่ามันรู้สึกแบบเหงาเหงาหงอยหงอยนะมันรู้สึกน้อยใจกันบ้างเล็กๆมันรู้สึกไม่ค่อยได้มีความสัมพันธ์กันที่หวานๆเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็ต่างคนต่างเหนื่อยเนาะกับเรื่องราวของตัวเองนะเพราะฉะนั้นความรักในปี 2566 อาจจะดูชืดลงไปบ้างนะครับทีนี้เรามาดูการปี 2567 ความรักจะเป็นอย่างไรรักในที่นี้รักแฟนด้วยครอบครัวด้วยนะครับพี่น้องด้วยรวมไปถึงคนในที่ทำงานหรือสังคมด้วยนะครับความรักในครึ่งปีแรกระวังมีปัญหาและทะเลาะกันนะครับเกี่ยวกับคนเลยบอกเลยว่าครึ่งปีแรกคนในที่ทำงานไอคนที่เยอะจะเยอะจัดๆเลยเยอะแบบเยอะจนรำคาญระมัดระวังให้ดีครึ่งปีแรกคุณจะเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะเกี่ยวกับคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานคนในบ้านหรือว่าแฟนกันนะเรามาดูเรื่องแฟนก่อนระวังทะเลาะกันเลยครับเพราะ ปีนี้ จะชงเรื่องความรักด้วยครึ่งปีแรกซึ่งจะทะเลาะกันง่ายมากเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวจะเกิดขึ้นได้ระมัดระวังให้ดีนะน้องแม็กน้องเจนะเอ้ยน้องแม็กน้องแอมนะเพราะว่า <laughs> สองคนนี้ก็3ทั้งคู่ด้วยก็ระมัดระวังในเรื่องของทะเลาะแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นคำพูดคำจานั่นแหละที่มันทำให้คุณสองคนน่ะหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยไม่ถูกใจกันคำพูดเลยครับระมัดระวังให้ดีเรื่องไม่เป็นเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวจะเกิดขึ้นได้ในเรื่องของความรักทะเลาะกันแรงถ้าเป็นแฟนกันอาจจะเลิกลากันได้นะระมัดระวังขออย่างเดียวว่าถ้าทะเลาะกันแล้ว ไม่พอใจกันแล้วถ้าอารมณ์ยังไม่สงบ อย่าเพิ่งเคลียร์แล้วก็ยอมมากกว่าที่จะเอาชนะนะครับนะสำคัญที่สุดถ้าเป็นแฟนกันแล้วห้ามพูดคำว่าเลิกกันเลยไหมห้ามพูดเด็ดขาดเพราะถ้าพูดเมื่อไหร่โอกาสจะเลิกสูงมากๆในช่วงครึ่งปีแรกนะแต่ นะครึ่งปีหลังนะฮะกลับมา happy เพราะฉะนั้นประคองความรักให้ดีนะถ้าเลิกกันก็จะกลับมาง้องอนกันแต่มันดีไหมล่ะใช่ไหมล่ะตอนโกรธตอนด่ากันเนาะคนอื่นก็กินอาหารหมากันใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังด้วยนะครับก็ครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันยังคงเหงายังคงเหงาหงอยจืดชืดหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันมากๆความสัมพันธ์ระหว่างแฟนกันอาจจะลดลงนะรวมไปถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยมันเหมือนกับห่างๆกันไปไม่ค่อยได้เข้ามาคุยกันไม่ค่อยได้เข้ามาวุ่นวายกันประมาณนั้นเนี่ยส่วนครึ่งปีหลังจะกลับมา happy มากขึ้นนะมีดวงที่กลับมาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นและรักกันหวานฉ่ำเรียกได้ว่าอาจจะมีการฮันนีมูนอีกรอบนึงไปเที่ยวด้วยกันอีกรอบนึงในครึ่งปีหลังครับ ส่วนในเรื่องคนโสดเนี่ยครึ่งปีแรกนะอย่าเพิ่งมีใครโสดไปก่อนแต่ยิ่งโสดคุณจะรู้สึกเหงายิ่งอยากมียิ่งแบบต้องเอาชนะใจตัวเองสำหรับคนโสดนะแต่ครึ่งปีหลังบอกได้เลยครับคุณจะมีคู่คุณจะมีคนเข้ามาทำให้คุณนั้น happy และมีความสุขมากๆในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีใครสักคนอาจจะไปแอบชอบเขาหรือเขาอาจจะมาชอบเราหรืออาจจะสมหวังในแบบว่าชอบกันและกันก็ได้นะครับในครึ่งปีหลังเลข3เนาะเพราะนั้นดวงความรักครึ่งปีหลังเวอร์มากดีแบบโหดๆเลยจ้า ต่อไปนะครับเรื่องของการงานเอาละสิการงานนะฮะ เนี่ยบอกได้เลยนะครับการงานของครึ่งปีแรกเลข3จ๋าจากที่เจอเรื่องของความเบื่อรำคาญคนอะไรเงี้ยบอกเลยฮะมันจากรำคาญจะกลายเป็นหงุดหงิดและด่ากลับในที่ทำงานได้เลยนะงานจะเยอะขึ้นผิดปกตินะครับจะได้รับมอบหมายอะไรที่มันมากกว่าเดิมหรือยากขึ้นกว่าเดิมหรือรู้สึกว่าเราไม่ชอบเราไม่ใช่รู้สึกต่อต้านในเรื่องของงานในที่ทำงานด้วยนะในครึ่งปีแรกระมัดระวังให้ดีนะครับและไม่ควรทำไม่ควรต่อต้านไม่ควรออกไปทำอะไรทั้งสิ้นเพราะการต่อต้านหรืออะไรที่เกิดขึ้นบอกได้เลยเราเสียเปรียบครึ่งปีแรกพอคุณชงแล้วผิดนิดเดียวถือว่าผิดเยอะมากๆครับยิ่งเถียงยิ่งร้ายนะแต่ถ้าดวงเราดีถ้าเถียงปุ๊บเขาจะฟังเราเพราะนั้นถ้าดวงชงเถียงไปไร้ประโยชน์ครับและแย่ลงด้วยเพราะนั้นถ้าผิดควรจะยอมรับผิดและควรที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะแก้ไขนะครับยอมรับผิดเลยขอโทษเลยแล้วแก้ไขให้เห็นเลยแล้วคุณจะปล่อยผ่านไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องของงานครึ่งปีแรกหนักหน่วงเอาการนะตั้งรับให้ดีก็แล้วกันครับโดยเฉพาะโดนแกล้งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ด้วยหรือว่าโดนให้ทำเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ด้วยโดนแน่ๆครับระมัดระวังให้ดีส่วนครึ่งปีหลังนะครับโชคดีหน่อยผู้ใหญ่เริ่มเห็นค่ามากขึ้นเริ่มเข้าตากรรมการเริ่มเข้าตาผู้ใหญ่อาจจะโปรโมทก็ได้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะสำหรับการงานนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์จนทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในที่ทำงานมากขึ้นมันเหมือนกับว่าทุกขลาภอะโหดก่อนสุดท้ายได้ดีเพราะนั้นได้งานอะไรอะไรไปบอกแล้วว่าคุณฝืนทำไปเถอะสุดท้ายผู้ใหญ่จะเห็นค่าในตัวคุณในช่วงปลายปีนี้นะครับ ส่วนใครตกงานอยู่นะครึ่งปีแรกยังไงก็ไม่ได้งานครับส่วนครึ่งปีหลังนะถ้าคุณสมัครงานที่ไหนมีโอกาสเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ได้มากกว่า1ที่แน่ๆและเป็นงานที่คุณชอบทั้งนั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้งานที่ดีด้วยครับเพราะนั้นครึ่งปีแรกอดทนหน่อยแล้วไปรอครึ่งปีหลังคุณจะได้งานนะครับ มาเรื่องสุดท้ายที่ทุกคนอยากฟังก็คือเรื่องของการเงินนะและโชคลาภนะครับการเงินและโชคลาภในช่วงปี 2567 นะครึ่งปีแรกจ๋าน้องแอมน้องแม็กเตรียมตัวให้ดีเงินช็อตนะช็อตเลยนะเพราะเนื่องจากว่าจะมีเรื่องของการจ่ายเงินที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเลข3ทั้งหลายเก็บเงินบางส่วนสำหรับภาวะจำเป็นได้คุณทำไว้เลยถ้าเก็บได้แต่ถ้าเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรใช้จ่ายให้พ้นเดือนพ้นเดือนไปพอแล้วไม่ต้องสนใจเงินเก็บไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้นประคองตัวเองให้ผ่านให้ได้และต้องบอกตัวเองว่าจะไม่ช้อปปิ้งใดๆทั้งสิ้นเพราะมันจะมีโอกาสครึ่งเดือนแรกครึ่งปีแรกจะมีเงินช็อตอยู่บางช่วงจะไม่พอจ่ายจะหมุนไม่ทันเอาด้วยนะฮะให้ระมัดระวังอย่างสุดชีวิตใช้คำว่าสุดชีวิตเพราะการเงินคุณก็ชงเหมือนกันระมัดระวังด้วยแต่ โชคลาภ ในครึ่งปีแรกก็ยังไม่มีนะฮะเสียมากกว่าได้นะเสียมากกว่าได้โชคลาภที่เห็นเนี่ยยังไม่เป็นรูปเป็นร่างยังไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่ยังไม่ค่อยได้ทรัพย์เท่าไหร่นะเสี่ยงไปส่วนใหญ่จะเขาเรียกว่าเฉียดนะบอกเลยเฉียดแบบโมโหด้วยเฉียดนิดเดียวเฉียดแต้มเดียวเฉียดหน่อยเดียวสมมติ2ตัวถูกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเฉียดไปอะไรอย่างเงี้ย24ออก25อ่ะอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นครึ่งปีแรกอย่าซื้อนะอดทนไว้หน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นนะคุณจะเสียมากกว่าได้แล้วถ้าเงินเสียมากกว่าเดิมบอกเลยครับช็อตแน่นอนเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนครึ่งปีหลังนะครับเลข3บอกได้เลยครับการเงินของคุณจะกลับมาตาลปัตรเฮงดังปังรวยโชคลาภจะมีการเงินจะเข้าและจะมีโชคมีลาภลาภปากลาภลอยนะอยู่ๆได้เงินโบนัสได้เงินพิเศษหรือคนช่วยเหลือบอกได้เลยครับว่าครึ่งปีหลังคุณจะมีโอกาสที่ดีมากๆการเงินจะกลับมาดีมากๆและมีโอกาสถึงขนาดที่ว่าได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับ โชคลาภมีแน่นอนในครึ่งปีหลังนะจ๊ะน้องแอมน้องแม็กนะแล้วก็ทุกๆคนด้วยเลข3นะบอกได้เลยการเงินจะกลับมาตาลปัตรดีขึ้นเพราะฉะนั้นทนหน่อยอีกแค่6เดือนเท่านั้นเองหลังจากหมด6เดือนจะเฮงดังปังรวยแน่นอนนะครับการเงินจะกลับมาเหลือๆเลยล่ะจ้ะโชคลาภจะมีเลยล่ะจ้ะจิตทำอะไรค้าขายอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยว่าจะมีเงินขึ้นเนี่ยแต่ครึ่งปีแรกไม่ดีนะครับสภาพโดยรวมเนาะครึ่งปีแรกชงนะครับชงอันดับ2นะเพราะนั้นก็อาจจะมีปัญหาหน่อยในเรื่องของความรักคนนะหนักๆเลยคือคนกับความรักถ้าทำให้เราทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ครึ่งปีหลังนะครับจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตและคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักรักษาและคุ้มครองด้วยปีนี้นะครับวิธีแก้เคล็ดของคนเลข3นะควรจะมูเตลูกับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยหนุนนำในปีนี้โดยเฉพาะครึ่งปีหลังถ้าเราทำไว้ตั้งแต่ต้นปีแรกมูอะไรได้มูไปก่อนเลยพอครึ่งปีหลังปุ๊บมันจะเป็นไทยและดวงคุณจะหนุนมากๆครึ่งปีแรกไม่ต้องสนใจว่ามูแล้วได้หรือไม่ได้ไม่ต้องสนใจแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะเห็นผลมากๆครับแต่ถ้าเราไปมูครึ่งปีหลังมันจะช้าไปเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ที่ไหนมีไหว้ไหว้ที่ไหนมีทำทำอะไรที่ไม่เสียตังค์ทำเลยครับมูที่บ้านได้มูสวดที่บ้านได้สวดอะไรแบบนั้นก็จะปังมากขึ้นในครึ่งปีหลังแน่นอนแล้วดีกว่าคนอื่นด้วยนะครับ วิธีแก้อีกอันหนึ่งก็คือคุณควรจะแก้ปีชงนะต่อให้คุณเกิดปีอะไรก็แล้วแต่นะให้ระมัดระวังแต่ว่าควรจะแก้ปีชงสำหรับเลข3โดยเฉพาะคนที่เกิดเลข3ปีจอและเลข3ปีมะโรงระมัดระวังให้ดีคุณชง2เด้งนะโดยเฉพาะปีจอเลข3นะชงหนักๆเลยเพราะฉะนั้นควรแก้ชงไว้นะครับแล้วก็ควรทำบุญเกี่ยวกับอาคารนะสำนักปฏิบัติธรรมโบสถ์วิหารโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรก็ได้ที่เป็นตึกสาธารณกุศลอย่างเช่นช่วยสร้างศาลเจ้าอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะอะไรที่เป็นวัตถุถาวรหรือถาวรวัตถุนั่นแหละจะทำให้ชีวิตคุณนั้นน่ะดีมากๆในครึ่งปีหลังบอกเลยครับว่า2อย่างนี้นะมูเตลูนะกับทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้าง กุฏิสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสร้างวัดสร้างโบสถ์ทำเลยฮะมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแล้วแต่คุณทำเลยแล้วชีวิตคุณจะมั่นคงในครึ่งปีหลังแล้วดีเวอร์ๆด้วยจ้า